สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งสามสาม cactus จะมา สาธิตวิธีการช่วยชีวิต <laughs> คิดนานทำไมเนี่ยอพอดีเห็นแล้วยังอึ้งอยู่ค่ะ พอดีเลิกงานแล้วเข้าสวนมาค่ะ นี่ค่ะ เจอ เสียดายเนาะ หน่อนางเยอะมากเลยอะแล้วหัว อันนี้เป็นลูกกอล์ฟค่ะ ที่กราฟ และเน่า อืม นั่นแหละ ก็ แล้วก็มีอันนี้อีก นี่ค่ะ แล้วอาย นี่ เน่าเหมือนกัน สาเหตุ น่าจะเกิดจากที่เขาเป็นกอใหญ่ๆแน่นๆอยู่อะค่ะ แล้วเขาโดนฝนหรือโดนความชื้นอะไรอะแล้วมันอยู่ด้านในอะค่ะ เวลามันเน่าอะมันจะเริ่มเน่าจากด้านในนะ เน่าหัวแม่มันนะคะ <coughs> ตรงนี้ค่ะ ข้างในเนี่ย แล้วก็ค่อยๆแบบลามไป น่าจะเจอปัญหาบ่อยมากเลย อันกะกับพวกไม้กราฟที่เป็นกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งมีทั้งโลโฟ มีทั้ง เอ่อ ลูกกอล์ฟอันเนี้ยค่ะ แล้วก็ แมมเล้าอ้าย และล่าสุดก็มีมีเอ่อแกะม่อนก็เจอ เอ่อ แลนต้าก็เคยเจอ อืมแลนต้าก็ก็เป็น มันจะเป็นกับไม้ที่ว่ามันมันหน่อมันเยอะๆแน่นๆใช่ไหมแล้วกราฟ ใช้ต่อสำเหลี่ยมกราฟอะค่ะ เงี้ยเพราะต่อสำเหลี่ยมมันจะส่งได้ดีเนาะมันก็เลยจะแบบว่าโตแล้วก็หน่อแน่นหัวแน่นอยู่ในเนี้ย แล้วข้างในมันก็ อบ ชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเกี่ยวกับตอนที่โรงเรือนนาหลังคาพังด้วยเนาะแล้วก็โดนฝน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ วันนี้ก็เลยจะมา ช่วยชีวิตเขา ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ สาเหตุอย่างหนึ่งที่ในการกราฟก็คือ อ่าช่วยชีวิตไม้ที่กำลังจะตายเนี้ยอย่างบางอันก็คือไม่ใช่ไม้กราฟก็ก็ถ้ามันเน่าก็สามารถเอาไม้นี่ได้นะคะ ถ้า ถ้าถ้าถ้ามันยังพอจะมีเนื้อที่ ที่มันแบบเชื้อไม่ลุกลามไปถึงยอดอะไรเงี้ย อืม มาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู เดี๋ยวเราจะเลือกเลือกเลือกหน่อก่อนนะ เอาที่แบบว่ายังพอยื้อได้ อันไหนยื้อไม่ได้ก็ ต้องปล่อยไป <laughs> ต้องทำใจ มาค่ะ อ่ะค่ะ อันดับแรกคือเริ่มจากการ เลือกหน่อก่อน ว่าหน่อไหนมันยังพอยื้อได้ อย่างอันนี้นะก็ยังไม่แน่ใจนะ มันต้องลองปาดดูค่ะ ดึงออกมาดู แต่หน่อนี้น่าจะไม่ไหวละ หน่อนี้พอเขาไปถึงครึ่งนี้แล้วอะ ถ้าปาดดูแล้วถ้ามันยังเห็นแบบเป็นเหลืองๆอยู่อะค่ะเป็นเหลืองๆเป็นเน่าๆสีเน่าๆแบบเนี้ย ก็ใช้ไม่ได้แต่อันนี้เดี๋ยวอันนี้มีดต้องทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะก็ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ เช็ด ให้แห้ง นะคะเดี๋ยวลองปาดดู คิดว่าได้นะคะอันนี้ คือถ้าถ้าปาดไปแล้วแล้วแบบว่าเขาไม่มีความแบบ เหมือนเชื้อที่เขา ติดมาที่เป็นเหลืองๆเน่าๆอะค่ะ ก็กราฟได้ อันนี้บาง นะก็มีทั้ง ช่วยได้ช่วยไม่ได้นะคะ บางอันก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าคือเพราะว่าบางทีเชื้อเขามันก็แบบว่าลุกลาม ไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอก็มีตอที่ทั้งแบบว่าตอเก่า จากไม้ที่ช่วยไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังใช้ได้อยู่อาจจะปาดลึกนิดนึง ก็เอา อ้าวไม่เห็นขออภัยค่ะเดี๋ยวนะปรับกล้องให้ ก็เหมือนเดิมนะคะวิธีกราฟก็ วางตำแหน่งให้ตรง เดี๋ยวนะให้ดูใหม่ ท่อน้ำเลี้ยง ท่อน้ำเลี้ยงตรงกลาง กลมๆตรงนี้ค่ะกับท่อน้ำเลี้ยงตรงต่อ แต่แมมจะกราฟง่ายนิดนึงค่ะเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงมันค่อนข้างใหญ่แล้วมัน มองชัดสังเกตได้ง่าย ก็วางลงไป วางอย่างมั่นใจนี่ค่ะ สกอตเทป ช่วงนี้นี่เป็นปัญหามากเลยค่ะกับ ไม้หัวเน่า หลังๆนี้น่าจะกราฟแบบว่า ใช้ตอที่มันแบบว่าไม่ได้ส่งดีมากอะค่ะไม่ได้ให้ไม้มันแบบว่า หน่อเยอะๆแน่นๆอย่างอย่างสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะมันมันส่งดี <laughs> ดีซะจน หน่อมันเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ต้องคอยคอยแบบคอยระเบิดมันเพื่อที่จะว่าแบบ ให้ ให้มันไม่แน่นนะคะ ก็จะใช้พวกตอหนำดำญี่ปุ่นตอบูอย่างเงี้ยค่ะ ในการกราฟ แต่พวกนั้นก็จะกราฟแบบ ต้องละเมียดนิดนึงในการ ปาดตอในการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไว้ รอบหน้าเดี๋ยวน่าจะมาสาธิตวิธีการกราฟตอบู แล้วก็ตอหนำดำญี่ปุ่นให้ดู อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งอัน นะคะมาต่อกันที่อ่ะมาดูตัว เราอ้ายมั่งเราอ้ายอันนี้เหมือน เขาเริ่มแห้ง แห้งแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะก็ต้องดูต้องลองเฉือนดูเนี่ยค่ะบางทีแห้งๆแล้วแต่ก็ยังมีแบบ รอย หรือว่าเขาเป็นเชื้อราใช่ไหมคะอันนี้น่าจะเชื้อราแต่น่าจำชื่อไม่ได้นะว่าราอะไร ปาดดู นะอันนี้ยังไม่โอเคนะคะ จะเห็นจะมีจุดน้ำตาลน้ำตาลอยู่ก็คือ ยังไม่พ้น ยังไม่ปลอดภัยก็ต้องปาดอีก อ่า โอเคถ้าอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มโอเคละ เริ่มโอเคละอ่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นท่อน้ำเลี้ยงแล้วก็เหมือน น่าจะได้นะอ่ะก็มาปาด ต่อกัน ตอนกราฟนั้นยังไม่เคยบอกนะว่า สาเหตุ ของการกราฟอีกอย่างหนึ่งก็คือการช่วยชีวิตไม้ ที่ เราไม่อยากให้เขาจากไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเนี่ยแหละเหตุที่เขาเน่าโคนเน่ารากเน่าอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ คือรากเขามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าหัวเขาแบบคือเขายัง เพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ย เราก็ มีวิธีวิธีหนึ่งคือเนี่ยค่ะวิธีเอามากราฟ เพื่อจะได้ ยื้อชีวิตเขาไว้ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะ เอ่อ ทันหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีที่บอกว่าเชื้อมันอาจจะลุกลามเข้าไปถึงยอดถึงอะไรอย่างนี้แล้ว แต่มันก็เป็นวิธี ที่ที่หลายๆหลายๆท่านเขาก็จะแบบ ใช้ได้ผลนะคะก็ยังยังเก็บต้นแม่ไว้ได้หรือว่ายังเก็บต้นที่รักต้นที่ชอบต้นที่สวยต้นที่ราคาแพงเงี้ยค่ะ บางทีนะเคยเห็นนะพวก ที่เขากราฟยิมอะค่ะ เขาถึงขั้นผ่าครึ่งเลยนะคะครึ่งแบบผ่าครึ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะทำให้ดูอันนี้อย่างเงี้ยนี่นะแต่อันนี้มันมันไม่ไหวแล้วนะ อันนี้เป็นหัวแบบกลมๆนะเขาก็จะผ่าอย่างนี้เลยอะที่ท่อนำเลี้ยงมันจะ ยาวๆอย่างนี้เลยอะเออ เนี่ยผ่าอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แปะลงไปอย่างนี้เลยอ่าหรือไม่บางทีเหลือเสี้ยวนึงอย่างเงี้ยเขาก็กราบเขาก็ยังแบบพยายามจะยื้อชีวิตมันค่ะ แต่อันนี้ไม่ไหวละ เนี่ยนะคะวันนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะมาแค่นี้ก็ไม่ ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรก็เหมือนวิธีกราฟธรรมดาค่ะแต่ว่า อ่าอย่างที่บอกเป็นวิธีช่วยชีวิตไม้อย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็ อีกเยอะเลยเดี๋ยวนะต้องมานั่งดูว่า อันไหนพอจะพอได้มั่งไม่ได้ก็ต้องทำใจนะคะอย่างที่บอกช่วงนี้ก็เลยแบบบางทีอันไหนยังไม่เห็นมีอาการยังไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่นะต้องเอามาระเบิดละต้องเอามา แยกแยกแยกให้มันแบบว่ามีตัวตายตัวแทนเยอะๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เอามากราฟใส่ตอบู ตอหนำดำญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าแบบมันจะได้ไม่ต้องโตแบบ โตโตเร็วมากแล้วก็จะไม่เน่าอย่างนี้อีกอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกน่าเจอบ่อยค่ะพวกอย่างนี้วิธีแบบ ที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยอืม เห็นแล้วเสียดาย เลนต้งเลนต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมดเลยตอนหลังน่าก็เลย ไม่กราฟเลนต้า ถ้ากราฟก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะมีตอแก้วมังกรเตรียมเอาไว้กราฟเลนต้าเพราะแก้วมังกรมันจะส่งแบบค่อยๆส่งเรื่อยๆส่งได้ไม่ไม่ไม่แบบไม่แรงไม่เร็วไม้มันก็จะแบบว่า ค่อยๆโตอะค่ะโตช้าๆโต อย่างที่บอกมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะส่งดีส่งเร็วแต่ก็ ไม้ก็ อบอยู่ในนั้นอะโตแน่นเบียดกันจนเน่า <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าอย่างนั้นโอเคค่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจ งั้นไปละค่ะสวัสดีค่ะ